สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีครั้งนี้ครั้งที่932นะครับผมประจำวันนี้วันที่7มิถุนายน2564นะครับอยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับเช็คภาพและเสียงสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไร วันนี้หมอมี เรื่องมาคุยเนาะมาอัปเดตกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ โควิดนะในคนสตรีตั้งครรภ์นะในคนท้องนะว่าตัวเลขเป็นอย่างไร อันนี้ก็อัปเดตจนล่าสุดถึงเมื่อวานนี้ นะครับก็บอกว่าณปัจจุบันและการ รายงานการติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับอยู่ที่347รายนะ347ราย เป็นคนไทยเนี่ย228ราย คนต่างด้าว119ราย นะครับและมีตัวเลขหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจมากคือเสียชีวิต6ราย ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์จากคนที่ติดนะครับ 1.7% 1 ใน 100คือเยอะกว่า1ใน 100นะครับถ้าติดมาปุ๊บคนท้อง100คน เสียชีวิต 1.7 คน โดยส่วนตัวถามว่าเยอะไหมของหมอนี่ถือว่าเยอะมากนะครับนะถือว่าเยอะมากก็ เราไม่อยากให้ตัวเลขนี้เกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้ามาดูตามเขตและการเขตสุขภาพเนี่ย เมื่อตอน second wave เนี่ยที่เยอะที่สุดคือเขต5นะครับนะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย ตอนระลอกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขตที่เยอะก็คือเขตกทม นะครับนะกทมจะเยอะ แล้วก็จะเห็นนะครับคนไทยจะเยอะ กว่าต่างด้าวนะกว่าชาวต่างชาติแล้วกันนะบอกอย่างนี้นะครับ54กับ19นะครับอันนี้เป็นรายนะครับไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ต่อมานะครับตัวเลขนะครับ ผู้เสียชีวิตที่เป็นหญิงตั้งครรภ์นะครับจะเห็นนะครับส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับมีสมุทรปราการนะครับมีนครปฐมจังหวัดตากนะครับ ที่สำคัญที่หมออยากให้ดูตรงนี้ครับอายุครรภ์น้อยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ27 สัปดาห์21 สัปดาห์นะครับ27 3มีคนท้องครบเนี่ยคนหนึ่งนะ38 สัปดาห์ มีแล้วก็อีก2คนเนี่ย6 เดือนนะ24 สัปดาห์กับ24 สัปดาห์ ปัจจัยนะครับปัจจัยหมออยากให้ดูนะครับ อายุเยอะ น้ำหนักตัวเยอะนะครับท่านหนึ่งเนี่ย120 กิโลนะครับนะ เป็น ท้องหลังด้วยนะครับมีครรภ์ที่6นะครับ ก็ เนี่ยครับแหล่งสัมผัสติดเชื้อเท่าที่เราเก็บข้อมูลได้หมออยากให้ดูตรงนี้นะตลาดเพื่อนร่วมงานตลาดเพื่อนร่วมงาน บุคคลในครอบครัวและสุดท้ายคือ สัมผัสผู้ป่วยยืนยันจากตลาดนะครับ ถามว่าพอมาดูข้อมูลอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้มีอะไรบ้าง หมอคิดว่าอย่างแรกเลยคือคนท้องณปัจจุบันแล้วกันนะครับ ตามที่ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยออกมานะคนท้องฉีดวัคซีน ได้นะครับจะฉีดตัวไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น แอสตราเซเนกา หรือว่าซิโนแวคนะครับซึ่งทางราชวิทยาลัยก็แนะนำตัวซิโนแวคมากกว่า แต่ว่าของไทยก็ยังแนะนำให้ฉีดตอนอายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์ขึ้นไป เพราะนั้นเราก็จะมีแกลบช่วงว่างอยู่ นึกออกไหมครับช่วง 3 เดือนแรกเนี่ย เรียกได้ว่าคุณแม่จะไม่มีภูมิคุ้มกันอะไรเลย นะไม่มีภูมิคุ้มกันอะไรเลย ถ้าสมมติได้ฉีดตอนอายุครรภ์เกิน 12 สัปดาห์ขึ้นไปถ้าเป็นซิโนแวค นะฉีด 12 สัปดาห์อีกเข็มหนึ่งฉีดที่ 16 สัปดาห์ กว่าภูมิจะขึ้นก็คือ 18 สัปดาห์ นะครับก็จะมีช่วงเวลาเนี่ยเกือบ 5 เดือนเลยที่เราเรียกได้ว่าภูมิยังไม่ดีนะครับเกือบครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมของการตั้งครรภ์ที่ไม่มีภูมิอะไรเลย เพราะนั้น ใจหมอนะครับเราต้องเก็บเนื้อเก็บตัวอย่างดีเนี่ยแหล่งสัมผัสติดเชื้อหมอย้ำอีกทีนะตลาดห้างสรรพสินค้าเพื่อนร่วมงานตลาดนัดนะครับเพื่อนร่วมงาน นะครับ เราทำยังไงกันดีเนาะไม่ไปตลาดได้ไหมนะครับไม่ไปทำงานได้หรือเปล่าอาจจะต้องคุยกับหน้างานแหละ ที่ทำงานแล้วว่าเอ้ยตอนนี้ฉันท้องอยู่นะฉันเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับจะขออนุญาตลาก่อนได้ไหมนะครับไม่ต้องมาทำงานหรือว่า work from home ก็ได้ ปรับเปลี่ยนภาระงานเนาะปรับเปลี่ยนหน้าที่นะครับเพื่อที่จะให้คนท้องกลุ่มนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงนะครับกับการสัมผัสเชื้อให้น้อยที่สุดนะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับอันนี้เราพูดในกรณีที่เสียชีวิตนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าไม่เสียชีวิตล่ะนะครับ กว่า 20% เนี่ยคลอดก่อนกำหนดนะครับแดงๆตรงนี้นะคลอดก่อนกำหนดนะครับ น้ำหนักเด็กแรกเกิดน้อยกว่า 2,500 กรัม ก็เกือบ 20% นะก็เกือบ 20% ถือว่าเด็กตัวเล็กนะครับ ติดเชื้อในทารกนะครับในนี้มีติดเชื้อ 18 ราย เด็กเล็กเราก็จะรักษายากนะครับ ปอดอักเสบแต่ไม่ได้ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ6ราย นะความรุนแรงเนี่ยอันนี้คือความรุนแรงที่เห็นนะครับ เราก็คงอยากให้เด็กออกมาตัวโตแล้วก็เราก็ไม่อยากให้เด็กป่วยนะครับเราอยากให้เด็กกินนมแม่ด้วยนะครับเพราะหลายๆครั้งเราก็ จะแยกแม่กับลูกอะหลายๆที่นะครับโอเคตามที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าจะรูมอินก็ได้อยู่ห้องเดียวกันก็ได้แต่ว่าหลายๆที่นะสถานที่ก็ไม่พร้อมนะครับก็ให้ลูกแยกกันนะครับ ก็ นั่นแหละครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเราไม่อยากให้ใครป่วยเลยนะครับ ต้องพยายามป้องกันอย่างดีหมอย้ำอีกทีนะอยากให้ทุกคนป้องกันนะครับแล้วก็อยากให้คนท้องมาฉีดวัคซีนกัน หมอขอยืนยันตามที่ WHO นะครับ24 เมษายนนะครับ ในนี้มีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของคนท้องด้วยนะครับ ทาง WHO ก็บอกนะฮะว่าคนท้องแนะนำให้ฉีดวัคซีนเพราะดูแล้วประโยชน์ จะมากกว่าโทษนะครับนะ ประโยชน์จะมากกว่าความเสี่ยงที่จะติดโควิดอะไรก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับของผู้เสียชีวิตเนาะ ก็แล้วก็หมอขอย้ำนะอยากให้ทุกคนช่วยกันป้องกันนะครับ เราไม่อยากให้ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกเนาะโอเคนะครับ โอเคมีคอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับ โอเค ก็เป็นภูมิแพ้ฉีดวัคซีนได้ไหมฉีดได้นะครับนะฉีดได้ฉีดได้ฉีดได้ นะครับ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะและยังไงเราพบกันอีกทีนะวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราครับผมสวัสดีครับ